บายดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ออนสิมาปรุงข้าวเปียกเส้น แบบลาวเฮากิน แซ่บๆเส้นนี้แล้วจ้าเส้นนี้แล้ว นี่ ใส่ ผักหอมนี่ ใส่ลงไป กระเทียมเจียว ใส่ ก็ บักพริกเจียวสิเบิดแหละ แม่นสิเบิดหรอกต้องเบิดโลดแหละ <laughs> ใส่ ใส่ลงไป บ้านอ่อนเพิ่นปรุงสิกินก๋วยเตี๋ยวกินหยังก็อย่าต้องใส่ซอสพริกเด้อจ้ะพี่น้อง อ่อนสิใส่ อันนี้ก็เบิดแล้ว ซอสเบิดแล้วใส่ซอส ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล เป็นคนบ่มักหวาน อันนี้คือผงนัวนิดหนึ่ง แป้งนัวนั่นเองใส่น้อยหนึ่งใส่บ่หลาย แล้วก็ ถั่วงอกจ้า มะนาวจ้า นี่ เบิ่ง สีสันโอ้ย จะแคนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเดือมมื้อคืนนี่ก็เลยมาต้มกินอีก สายเสียนสายเสียนอืม จ้า สิเบิ่งแซ่บบ่ อืม แซ่บ แซ่บจ้า อันนี้ผักกับพี่น้อง ผักกับเฮา แซ่บแซ่บคุยกะปิ ตามด้วยของหวานเด้อจ้า หวานตอนอีหยังที่ว่ามันเหนียวๆนะอ่อนก็บ่จักหรอกจ้าพี่น้อง เนี่ย มันหวานเย็นๆ อืมหวานคัก เย็นพอ อืม แซ่บ กินกับเปียกเด้อจ้า ผักกุยกะปิ นี่จ้า แซ่บแซ่บ สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง ผักกุยกะปิ อืม แซ่บ อืม สำหรับคลิปนี้ออนก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เขามากดติดตามและให้กำลังใจสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย